โอเค สวัสดีครับ ชัยพฤกษ์ชุ่มกลิ่น AC 2/2 AA เลขที่ 14 นะครับ กรณีศึกษาของบริษัท PR9 และบริษัท EKH นะครับผม พระราม 9 แล้วก็เอกชัยเนาะ ในส่วนแรกที่จะดูคืออัตราส่วนสภาพคล่องนะครับ สูตรเขาว่า รวมสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยรวมหนี้สินหมุนเวียน จะได้เท่ากับ x เท่านะครับผม เรามาใส่สูตรกันนะครับ PR9 ก็คือ 1,602.86 หารด้วย 666.85 จะได้เท่ากับ 2.40 เท่า ส่วน EKH จะได้เท่ากับ 2.44 เท่า สรุปได้ว่า อัตราทุนหมุนเวียนของ PR9 เนี่ยใน 64 เท่ากับ 2.40 หมายความว่า หากกิจการมีหนี้สินหมุนเวียน 1 เท่า กิจการจะมีทรัพย์สินที่จะหมุนเวียนในการชำระหนี้ 2.40 เท่า ซึ่งมันเพียงพอเนาะ แต่ EKH เนี่ยในปี 64 เขามีเท่ากับ 2.44 เช่นเดียวกันเลย ถ้าบริษัทมีอัตราหมุนเวียนหนี้สิน 1 เท่า กิจการจะมี สินทรัพย์หมุนเวียนที่จะชำระหนี้ 2.44 เท่า ทั้ง 2 บริษัทเนี่ยเขาเพียงพอต่อการชำระหนี้ แต่เปรียบเทียบกันแล้ว อัตราสภาพคล่องของบริษัท PR9 จะน้อยกว่าบริษัท EKH เนาะ ต่อมา อัตราตอบแทนผู้ถือหุ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สูตรก็คือส่วนของกำไรขาดทุนที่เป็นของผู้ถือหุ้นใหญ่คูณ 100 หารด้วย รวมสินทรัพย์ของผู้ถือหุ้นเฉลี่ย บริษัท PR9 เนี่ยจะได้เท่ากับ 249.17 คูณ 100 ก็จะคูณออกมาได้แล้วเป็น 24,917 หารด้วย 4,196.54 จะได้เท่ากับ 5.94% 5.94% ส่วนบริษัท EKH เนี่ยจะได้ทั้งหมดเท่ากับ 36.08% นะ 36.08% สรุปได้ว่า ในปี 64 บริษัท PR9 มีอัตราตอบแทนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 5.94% ถ้ากิจการมีส่วนของเจ้าของอยู่ 100% จะสามารถทำกำไรได้เท่ากับ 5.94% แต่เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัท EKH ในปี 64 มีอัตราตอบแทนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 6.08% นั่นหมายความว่าส่วนเจ้าของ 100 จะทำกำไรได้อยู่ที่ 36.08% แสดงว่า EKH เนี่ย เขาทำกำไรได้มากกว่า PR9 ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของอัตราตอบแทนจากสินทรัพย์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สูตรได้ว่าส่วนของเจ้าของ ขออภัยครับ สูตรได้ว่าส่วนของกำไรขาดทุน ก่อนต้นทุนการเงินและภาษีคูณ 100 หารด้วยรวมสินทรัพย์เฉลี่ย สินทรัพย์ เฉลี่ย จะได้ว่า PR9 เนี่ย ส่วนของกำไรขาดทุนก่อนต้นทุนเงินและภาษี เขาจะได้เท่ากับ 300.75 คูณด้วย 100 หารด้วยรวมสินทรัพย์เฉลี่ย 5,136.94 บวกด้วย 4,797.01 หาร 2 ยกออกมาได้ว่า 30,700 ขออภัยครับ 30,075 หาร 4,966.75 ได้เท่ากับ 6.05% นะครับ ต่อมาบริษัท EKH เขายกส่วนมาแล้ว ได้เท่านี้ 4,000 ขออภัยครับ 42,656 หารด้วย 1,167.365 จะได้เท่ากับ 36.54% สรุปได้เลยว่าในปี 64 PR9 เนี่ยเขามีต่ออัตราตอบแทนจากสินทรัพย์ เท่ากับ 6.05% หมายความว่าส่วนของเจ้าของ 100 เนี่ยเขาจะทำกำไรได้ที่ 6.05% แต่เปรียบเทียบกับ EKH แล้ว ใน 64 EKH เนี่ยเขามี 36.54% หมายถึงว่าส่วนของเจ้าของ EKH 100% เนี่ยทำกำไรได้อยู่ที่ 36.54% แสดงว่า EKH ทำกำไรได้มากกว่า PR9 นะครับ ต่อมานะครับ เบอร์ 4 นะครับ ที่เราจะดูกันหมายเลข 4 ก็คืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นคิดเป็นเท่าเนาะ สูตรได้ว่า สูตรสักครู่นะครับ สูตรได้ว่า รวมหนี้สินหารด้วยรวมส่วนของผู้ถือหุ้น PR9 เนี่ย 859.06 หารด้วย 4,277.88 เท่ากับ 0.20 เท่าเนาะ ส่วนเอกชัยเนี่ย EKH ได้ 0.21 เท่า นั่นหมายความว่าอัตราส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยของบริษัท PR9 ใน 64 เนี่ยจะได้เท่ากับ 0.20 เท่า หมายถึงว่ากิจการมีหนี้สินอยู่ 1 เท่า จะมีสินทรัพย์หมุนเวียนเท่ากับ 0.20 เท่าเนาะ แต่มันไม่เพียงพอ และบริษัท EKH เนี่ย 64 จะได้เท่ากับ 0.21 เท่า ถ้ากิจการมีหนี้สิน 1 เท่า กิจการจะมีสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ 0.21 เท่า ไม่เพียงพอเลยทั้ง EKH ทั้ง PR9 มันไม่เพียงพอเนาะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเกณฑ์ที่ดีก็คือจะต้องมี 2 เท่าขึ้นไป เนาะ 2 เท่าขึ้นไปนะครับ ต่อมาเนี่ยข้อ 5 ที่เราจะดูกันก็คือ อัตราส่วนหมุนเวียนสินทรัพย์คิดเป็นเท่าเนาะ สูตรก็คือรวมรายได้หารรวมทรัพย์สิน ขออภัยครับ รวมสินทรัพย์เฉลี่ยเนาะ PR9 เนี่ยสูตรได้มาว่า 3,030.18 หารด้วย 4,966.975 เนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ ดึงลงมาเลย แต่อันเนี้ยก็คือเฉลี่ยรวมสินทรัพย์เฉลี่ย เอามาบวกกันแล้วหารด้วย 2 ก็คือเฉลี่ยนะครับ จะได้เท่ากับ 0.61 เท่า แต่ EKH เนี่ยจะได้เท่ากับ ขออภัยนะครับ บริษัท EKH เนี่ยจะได้ทั้งหมด 1.03 เท่าเนาะ นั่นหมายความว่าอัตราส่วนหมุนเวียนของบริษัท PR9 64 เนี่ยเขาได้ทั้งหมด 0.61 เท่า นั่นหมายความว่าหนี้สิน 1 เท่า กิจการจะมีทรัพย์สินอยู่ 0.61 เท่า ไม่เพียงพอ แต่ EKH เนี่ยมีอยู่ 1.03 เท่า ถ้าบริษัท EKH เนี่ยเขามีหนี้สินอยู่ 1 เท่า เขาจะมีทรัพย์สินอยู่มีสินทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ 1.03 เท่า แต่เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยเอาทั้งสองมาเปรียบเทียบกันเนี่ย EKH มีสภาพคล่องมากกว่า PR9 นะครับ ต่อมาข้อ 6 ครับ อัตรากำไรขั้นต้น สูตรก็คือรายได้จากการขายลบต้นทุนสินค้าขายคูณ 100 หารรายได้จากการขาย PR9 เนี่ยรายได้จากการขายก็คือ 2,999.85 ลบต้นทุนสินค้าขาย 2,172.22 คูณ 100 หารด้วยรายได้จากการขายก็คือตัวนี้ นี่เอามาใส่ จะได้ทั้งหมด 82,763 หาร 2,999.85 จะได้ทั้งหมด 27.59% ส่วน EKH จะได้อยู่ที่ 42.2 ขออภัยครับ 42.42% นะครับ ในปี 64 เนี่ยกำไรขั้นต้นของ PR9 อยู่ที่ 59% หมายความว่าส่วนของเจ้าของมี100หนึ่งมี 100%เนาะทำกำไรได้อยู่ที่ 27.59%แต่ EKH เนี่ยจะทำกำไรได้อยู่ที่ 47.42%นะครับ เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย EKH เนี่ยทำกำไรได้มากกว่า PR9 อีกแล้วนะครับ ต่อมานะครับ B ขออภัยครับ B เอาใหม่ EBIT Margin นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ สูตรก็คือกำไรจากการดำเนินงานคูณ100หารด้วยรายได้รวม PR9 เนี่ย 30,075 หารด้วย 3,030.18 จะได้ 9.93% EKH ก็คือ 35.48%เนาะ นี่ก็คือสูตรนะครับทั้ง 2 บริษัท สรุปได้ว่าปี 64 เนี่ย บริษัท PR9 นะครับ PR9 เท่ากับ 9.93% นั่นหมายความว่าส่วนของเจ้าของมี100เขาจะทำกำไรได้อยู่ที่ 9.93% แต่ EKH เนี่ยเขาจะทำกำไรได้อยู่ที่ 35.48% เนาะ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย EKH ทำกำไรได้มากกว่า PR9 อีกแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับกำไรสุทธิ สูตรก็คือกำไรขาดทุนสุทธิคูณ100หารด้วยรายได้รวม รายได้รวม PR9 นะครับ 249.17 คูณ100 หาร 3,030.18 จะได้ทั้งหมดเท่ากับ 8.22% ส่วน EKH เนี่ยจะได้อยู่ที่ 28.68% นะครับ นั่นหมายความว่ากำไรขั้นขออภัยครับ อัตรากำไรสุทธิของ PR9 เนี่ยจะได้เท่ากับ 8.22% ส่วนของเจ้าของมี100หนึ่งจะได้กำไรอยู่ที่ 8.22% แต่ EKH ในปี 64 เนี่ย 28.68% เนาะ หมายความว่าส่วนของเจ้าของของ EKH มี100หนึ่ง EKH จะทำกำไรได้ที่ 28.68% เทียบกันแล้วเนี่ย EKH จะทำกำไรได้มากกว่า PR9 นะครับสำหรับการนำเสนอ เปรียบเทียบทั้ง2บริษัทก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ